สนับสนุนโดย ออมทรัพย์ดิจิทัลโปรฟิตดอกสูงสุด 1.75% เปิดเลยที่แอป LHBU จาก LH Bank
ขอต้อนรับท่านผู้ชมกลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการเศรษฐกิจ Insight นะครับและเหมือนเดิมครับ ทุกวันจันทร์เราจะมารับฟังคำแนะนำจากผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการลงทุน การปรับพอร์ต การบริหารพอร์ตจาก LH Bank นะครับรวมไปถึงแนวโน้มการลงทุนทั่วโลก ในทุกภูมิภาคครับไม่ว่าจะเป็นในสหรัฐในยุโรป ในจีนและในอาเซียนนะครับเพื่อที่ได้รู้เท่าทันสำหรับการเคลื่อนไหวในตลาดเงินตลาดทุนทั่วโลกนะครับและในวันนี้นะครับรายการเศรษฐกิจ Insight จะพาทุกท่านไปสำรวจว่าธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยนะครับได้ส่งสัญญาณขึ้นอัตราดอกเบี้ย US rate peak ไปสู่ระดับสูงสุดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เป็นทั้งโอกาสและความท้าทายของตลาดเงินทั่วโลกครับและถ้าหากว่าในปีหน้าเราจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงมาจริงๆแล้วนะครับจะมีผลอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อตลาดเงินในเอเชียและตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยครับการลงทุนในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะฮะมีปัจจัยอะไรที่ต้องติดตามบ้างไปติดตามรายละเอียดกับคุณแอนทวีรัตน์ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมมาดูกันหน่อยนะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูค่ะ FED เขาก็ส่งสัญญาณนะคะ US rate peak ค่ะก็คือตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยน่าจะถึงจุดสูงสุดแล้วหรือเปล่านะคะโอกาสและความท้าทายค่ะของตลาดการเงินโลกดังนั้นเรามาดูกันหน่อยเริ่มที่กราฟิกแรกกันหน่อยนะคะไปดูความเคลื่อนไหวค่ะระหว่างเงินเฟ้อกับการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของเขาในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ การเปลี่ยนแปลงค่ะของดอกเบี้ยสหรัฐจนถึงผลประชุมพฤศจิกายนปีนี้นะคะเปรียบเทียบกับเงินเฟ้อข้างบนค่ะมีทิศทางที่ปรับตัวย่อเรื่อยมาขณะที่การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐอเมริกาเนี่ยตั้งแต่มีนาคมปีที่แล้วนะคะตัวเลขเป้าหมายของเขาเนี่ยมาตั้งแต่ 0.25% ไปจนถึง 0.5% และล่าสุดอยู่ที่ 5.25 จนถึง 5.5% ด้วยกันคุณผู้ชมดูตามระยะเวลานะคะเราไล่มาตั้งแต่ช่วงนี้ที่เขาให้ข้อมูลมาก็คือปลายปีที่แล้วจริงๆเขาขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายต่อเนื่องมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็น 0.75% 0.5% หรือแม้แต่ 0.25% ไล่มาเรื่อยๆขึ้นตลอดมาค่ะนะคะจนถึงการประชุมค่ะในช่วงล่าสุดนะคะ2ครั้งล่าสุดคือเดือนกันยายนกับเดือนพฤศจิกายนเขาคงอัตราดอกเบี้ยนโยบายไว้ที่ระดับเดิมดังนั้นนะ Federal Fund Target Rate ก็คือเป้าของเขาเนี่ยอยู่ที่ 5.25 ถึง 5.5% สำหรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายของสหรัฐไปดูกราฟิกถัดไปค่ะ กราฟิกถัดไปพาคุณผู้ชมไปดูนะคะการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายของอเมริกาตลาดไม่ได้พูดถึงมากแล้วเขามองว่าอาจจะเป็นการคงในระดับสูงต่อเนื่องยาวนานนะคะแต่ทีนี้ก็คุยกันต่อว่าแล้วถ้าจะลดล่ะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเมื่อไหร่นะคะตลาดคาดการณ์ค่ะว่าน่าจะเริ่มนโยบายผ่อนคลายทางการเงินปีหน้าค่ะส่วนใหญ่มองว่าน่าจะเห็นสักไตรมาส 3 หรือไตรมาส 4 นะคะตลาดมองตั้งแต่ประมาณ 0.75% นะคะที่เขาจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายในปีหน้าไล่ไปจนถึงลดไปประมาณ 1.25% แล้วแต่ค่ะว่าแต่ละสำนักจะมองอย่างไร อย่างทางด้านของ UBS นะคะมองค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าลดค่อนข้างเยอะ มองว่าปีหน้าเนี่ยน่าจะมีการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายสักประมาณ 2.75% ด้วยกันนะคะ แต่ทางนี้เขามองว่าอเมริกาเนี่ยอาจจะเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้สักประมาณกลางปีหน้า ไตรมาส 2 ไตรมาส 3 อาจจะเจอ ดังนั้นเนี่ยการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงมาค่ะ ก็เพื่อรับกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยที่อาจจะเกิดขึ้น ขณะที่ทางด้านของ Goldman Sachs นะคะมองว่าเศรษฐกิจสหรัฐค่อนข้างจะแข็งแกร่งค่ะ ปีหน้าอาจจะลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายสักประมาณแค่ 0.25% เท่านั้นเองนะคะอ่ะไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ กราฟิกนี้มองว่า Goldman Sachs เนี่ยคาดว่า GDP สหรัฐปีหน้าโตสักประมาณ 1%ซึ่งถ้าเกิดเทียบกับตลาดนะคะส่วนใหญ่มองอย่างไรมองว่าปีหน้าน่าจะโตเพียงแค่ 0.4%เท่านั้น แต่ทางด้านของ Goldman Sachs มองว่าน่าจะโตได้สัก 1%เนื่องจากตลาดแรงงานของเขาดูแล้วนะคะ ภาพรวมเนี่ยยังมีทิศทางเชิงบวกอยู่นะคะจากข้อมูลที่เขาเก็บมาก่อนหน้านี้ แต่ทั้งนี้ปีต่อไปคือปี 2567 เศรษฐกิจอเมริกาเขามองว่าน่าจะเติบโตทั้งปีสักประมาณ 2.1%ด้วยกันอ่ะไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ กราฟิกนี้พาคุณผู้ชมไปดูนะคะว่า Goldman Sachs มองว่าโอกาสเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยปี 67 นะคะแค่ 15%ขณะที่ตลาดส่วนใหญ่มองว่า อาจจะเห็นถึงสักประมาณ 48%ก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นช่วงเวลาต่างๆ ที่เขาคาดการณ์ค่ะว่าภายใน 12 ปีข้างหน้านะคะ โอกาสที่จะเกิดขึ้นภาวะเศรษฐกิจถดถอยมีมากน้อยแค่ไหน ตามช่วงเวลาต่างๆนะคะ Goldman Sachs เป็นตัวแทนของสีฟ้าค่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะมองนะ ต่ำกว่า Bloomberg Consensus นะคะ ภาพรวมของ Bloomberg เขามองว่าโอกาสเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยเนี่ยสูงกว่า Goldman Sachs นะคะ ไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ กราฟิกนี้บอกว่าผลงานการเปลี่ยนแปลงของดัชนี S&P 500 ก่อนและหลัง Fed Rate Hike Peak นะคะ ก็คือเขาไปเทียบในอดีตที่ผ่านมาค่ะว่าก่อนนะและหลัง FED ขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายแบบจุดสูงสุดในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ส่วนใหญ่ค่ะนะก่อนที่จะมีการ ขึ้นนะคะก่อนที่จะมีการเนี่ย Fed hike peak ตรงนี้เนี่ยก่อนที่จะเกิดการขึ้นแบบสูงสุดของ FED เนี่ยนะคะตลาดของเขาเนี่ยส่วนใหญ่จะปรับลงค่ะ3 เดือนก่อนหน้านั้นก็ส่วนใหญ่จะเป็นสีแดง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาไล่มากี่ครั้งอะ1 2 3 4นะฮะ5โดย4ครั้งโดยประมาณนะคะ ส่วนใหญ่จะปรับเป็นสีแดงหมดช่องสุดท้ายเป็นภาพรวม average นะคะ โดยเฉลี่ยแล้ว 4 ครั้งเป็นยังไง ส่วนใหญ่เนี่ยนะจะปรับลงก่อนหน้าที่จะมีการขึ้นอัตราดอกเบี้ยจนถึงจุดสูงสุด แต่หลังจากนั้นไม่ว่าจะเป็นระยะเวลา 3 เดือน 6 เดือน 12 เดือน ภาพรวมโดยเฉลี่ย ตลาดจะปรับเพิ่มขึ้นยกเว้นครั้งนี้ค่ะช่วงเดือนเมษายนปี 2000 ที่เวลาผ่านไป 12 เดือนแล้วตลาดหุ้นปรับตัวลดลงไป 15%สำหรับ S&P 500 แต่ภาพรวมๆแล้วหลังจากที่มีการขึ้นจนถึงจุดสูงสุดของอัตราดอกเบี้ยนโยบายอเมริกานะคะส่วนใหญ่จะปรับเพิ่มขึ้นทีนี้ไปดูกันต่ออีกกราฟิกหนึ่ง กราฟิกนี้พาคุณผู้ชมไปดูค่ะ เขาแบ่งดัชนี 3 ตลาดของสหรัฐนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 หรือ NASDAQ 3 ตลาดนี้ ในแต่ละช่วงเวลาเขาจับช่วงเวลามา 6 ครั้งด้วยกันนะคะว่า ในช่วงของ FED ลดดอกเบี้ยเนี่ยตลาดเป็นยังไงกันบ้างนะคะ หากว่าลดแล้วนะคะ4ใน 6 นะ 1 2 3 4 ใน 6 ครั้งค่ะ ตลาดทั้ง 3 ตลาดปรับขึ้นพร้อมกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ S&P 500 และ NASDAQ แต่จะมีอยู่ 2 ครั้งด้วยกันค่ะ ที่ ตลาดเนี่ยทั้ง 3 ตลาดปรับลงพร้อมๆกันนะคะ หลังจากที่ FED ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะคะไปดูอีกหนึ่งกราฟิกค่ะ ทีนี้คำแนะนำนะคะของแต่ละที่มองยังไงสำหรับการลงทุนไม่ว่าจะเป็นทางด้านของ BlackRock PIMCO แล้วก็ Merrill นะคะ BlackRock เขามองอย่างนี้ค่ะเขาเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในหุ้นเพราะว่าผลตอบแทนในภาพรวมของหุ้นน่าจะให้มากกว่าสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนคงที่มุมมองเทคนิคแล้วเนี่ยเขาลงทุนในตลาดหุ้นประเทศพัฒนาแล้วนะคะสหรัฐยุโรปเนี่ยนะคะอาจจะมีการปรับตัวลดลงนะคะขออภัยลดการลงทุนในประเทศพัฒนาแล้วสหรัฐยุโรปแต่เพิ่มการลงทุนในตลาด emerging market นะคะแล้วก็ตลาดหุ้นด้วยของญี่ปุ่น พิมโก้ให้น้ำหนักกลางๆค่ะเพราะว่าเราต้องดูเรื่องของภาวะเศรษฐกิจถดถอยด้วยนะคะแต่เขามองอย่างนี้ค่ะว่าสหรัฐยังดูโอเคนะคะแต่ว่ายุโรปนี่อาจจะลดการลงทุนมอริลค่ะก็มองอย่างนี้ค่ะให้น้ำหนักเป็นกลางเช่นเดียวกันนะคะเอาละค่ะคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่านี่คือภาพรวมที่เกิดขึ้นนะคะเราก็ต้องไปต่อสายกับนักวิเคราะห์ของเรานะคะว่ามีมุมมองอะไรที่น่าสนใจมากกว่านี้อีกค่ะ
พี่แอนก็ได้เล่าให้เราฟังชัดเจนครบถ้วนนะครับเกี่ยวกับภาพรวมของตลาดหลักทรัพย์ในสหรัฐอเมริกาแต่สำหรับตลาดหลักทรัพย์ในประเทศไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงไตรมาสสุดท้ายของปีนะครับเรามีปัจจัยอะไรบ้างที่ต้องกังวลต้องระวังและยังคงผันผวนอยู่นะครับวันนี้เราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญจาก LH Bank Advisory นะครับคุณคุณากรคุณาสวรรค์ซึ่งจะมาให้คำตอบได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับสวัสดีครับคุณคุณากรครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณณัฐพงษ์และคุณทวีรัตน์ครับ
สวัสดีครับผมไปที่คำถามที่1กันเลยนะครับตอนนี้ก็ปรับอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับคาดว่าสูงที่สุดแล้ว US rate peak แล้วปัจจัยอะไรครับซึ่งทำให้ตลาดคาดการณ์ว่ามันจะสูงที่สุดแล้วจริงๆครับอาจารย์ครับ
ครับในช่วงที่ผ่านมานะครับสหรัฐเนี่ยครับต้องเผชิญกับสภาวะอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับที่ขึ้นเร็วและแรงต่อเนื่องในรอบหลายปีนะครับส่งผลให้กระทบต่อสินทรัพย์ทางการเงินนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นพันธบัตรรัฐบาลตลอดจนสินทรัพย์อื่นๆนะครับที่ปรับตัวลดลงอย่างรุนแรงนะครับเนื่องมาจากการดำเนินนโยบายแบบตึงตัวของธนาคารกลางสหรัฐนะครับที่จะพยายามปราบเงินเฟ้อที่พุ่งสูงขึ้นในรอบ 40 ปีนะครับซึ่งเราคาดว่าถึงจุดที่จะหยุดการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนะครับและหลังจากนั้นจะค่อยๆปรับอัตราดอกเบี้ยลงนะครับโดยมีเหตุผลหลักๆดังนี้นะครับ1นะครับเงินเฟ้อนั้นผ่านจุดสูงสุดไปแล้วและลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างตัวเลขล่าสุดนะครับที่สะท้อนได้จากดัชนีราคาผู้บริโภคหรือ CPI ของสหรัฐนะครับที่มีแนวโน้มปรับตัวลดลงอย่างต่อเนื่องซึ่งตัวเลขประจำเดือนตุลานะครับก็ออกมาต่ำกว่าที่คาดนะครับที่ 5.2% ซึ่งหากเทียบกับประมาณการของ dot plot นะครับที่อยู่ระดับ 5% ก็ยังคงต่ำกว่าประมาณการทำให้เราคิดว่านะครับหยุดวัฏจักรการขึ้นอัตราดอกเบี้ยไว้เพียงเท่านี้เนื่องจากอัตราดอกเบี้ยได้กลับมาสูงกว่าอัตราเงินเฟ้อแล้วนะครับ2นะครับเศรษฐกิจสหรัฐกำลังเข้าสู่ภาวะชะลอตัวซึ่งสะท้อนได้จากตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญอย่างเช่น ตลาดแรงงานนะครับที่ตัวเลขการว่างงานเริ่มขยับตัวสูงขึ้นเกือบ 4% นะครับรวมถึงนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจของสหรัฐค่อยๆทยอยหมดลงในช่วงไตรมาสที่3นะครับทำให้โอกาสที่การว่างงานจะกลับขึ้นมาในระดับที่สูงกว่าระดับปัจจุบันครับสุดท้ายนะครับเมื่อเกิดเหตุการณ์ที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจนะครับมีความเสี่ยงที่จะเกิดภาวะถดถอยซึ่งสะท้อนได้จากตัว Leading Economic Index ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นดัชนีที่ใช้ในการพิจารณาการเกิด recession ปรับตัวลงมาอยู่ในแดนลบนะครับและใกล้เคียงกับระดับในช่วงปี 2000 และปี 2008 ที่บ่งชี้ว่าเศรษฐกิจสหรัฐมีความเสี่ยงที่จะเข้าสู่ภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอีก 12 เดือนข้างหน้าด้วยเช่นกันครับ
ค่ะและหากว่าเรามองว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยถึงจุดสูงสุดแล้วเรามองกันต่อถึงการลดอัตราดอกเบี้ยนโยบาย ถ้าหากว่าเกิดขึ้นจริงในปีหน้านะคะจะส่งผลยังไงกับตลาดการเงินในกลุ่มของประเทศเกิดใหม่ในเอเชียรวมถึงประเทศไทยด้วยค่ะ
ครับเมื่อธนาคารกลางสหรัฐนะครับเริ่มหยุดปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายและในอนาคตจะเริ่มใช้นโยบายปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงนะครับทำให้ราคาสินทรัพย์หลายประเภทก็มีโอกาสฟื้นตัวครับเมื่ออัตราดอกเบี้ยลดนะครับจะส่งผลให้ต้นทุนทางเงินของภาคธุรกิจลดลงและทำให้ภาคธุรกิจมีแรงจูงใจที่จะกู้ยืมเพื่อลงทุนมากขึ้นขณะเดียวกันนะครับอัตราดอกเบี้ยที่ลดลงก็ลดแรงจูงใจของประชาชนที่จะนำเงินมาฝากออมกับธนาคารครับและนำเงินนั้นไปจับจ่ายใช้สอยส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาคึกคักครับโดยเรามองว่านะครับฟันโฟน่าจะไหลจากกลุ่มประเทศพัฒนาแล้วมายังกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่รวมถึงไทยด้วยนะครับเนื่องจากตลาดหุ้นในกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่หรือ EM นั้นนะครับเริ่มส่งสัญญาณกลับตัวทำผลงานได้ดีกว่ากลุ่มประเทศพัฒนาแล้วและการลงทุนธีม value stock นะครับและประเทศไทยก็จะได้รับผลประโยชน์นะครับเพราะส่วนใหญ่ประกอบไปด้วยหุ้น value จำนวนมากในเมื่อที่ผ่านมานะครับตลาดการเงินกำลังปรับเปลี่ยนจากการใช้นโยบายตึงตัวมาใช้นโยบายผ่อนคลายมากขึ้นจากแต่ก่อนทำให้ระบบเศรษฐกิจของตลาดเกิดใหม่นะครับที่มีการเติบโตทางเศรษฐกิจที่สูงมีปริมาณเงินหมุนเวียนที่เยอะขึ้นนะครับจึงเป็นที่สนใจของนักลงทุนเช่นนะครับจีนอินเดียไต้หวันและก็ไทยครับส่วนประเทศอื่นๆนะครับในกลุ่มนี้ก็มีแนวโน้มและมีศักยภาพที่จะเติบโตเป็นผู้นำของโลกได้เช่นกันในอนาคตนะครับจากการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเศรษฐกิจภายในประเทศส่งผลให้การลงทุนในตลาดเกิดใหม่ถือเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจโดยเฉพาะหุ้น value นะครับที่มีพื้นฐานดีหรือแม้แต่หุ้น growth นะครับที่เป็นหุ้นที่มีการเติบโตอย่างโดดเด่นนะครับยิ่งเมื่อนโยบายการเงินของธนาคารกำลังจะกลับทิศนะครับตลาดหุ้นในฝั่ง EM จึงน่าสนใจมากขึ้นเพราะนโยบายของเศรษฐกิจในหลายๆประเทศของฝั่งประเทศพัฒนาแล้วเอื้อต่อการค้ากับประเทศตลาดเกิดใหม่จึงทำให้นักลงทุนต่างชาตินะครับสนใจกลับมาลงทุนในสินทรัพย์ของกลุ่มประเทศตลาดเกิดใหม่เพิ่มขึ้นครับ
ขออนุญาตอาจารย์เป็นคำถามสุดท้ายนะครับ ขอคำแนะนำสำหรับบรรดานักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์ของประเทศไทยนะครับว่าในช่วงไตรมาสสุดท้ายเนี่ยนะฮะเรามีปัจจัยอะไรที่ยังคงผันผวนและต้องระวังบ้างครับอาจารย์ครับ
ครับภาพรวมมุมมองการลงทุนในไตรมาส 4 นะครับโดยสินทรัพย์ที่จะได้ประโยชน์นะครับจากการหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับหนึ่งที่เรามองไว้ก็คือพันธบัตรรัฐบาลนะครับและหุ้นกู้ที่มีอันดับความน่าเชื่อถือในระดับ investment grade นะครับซึ่งให้อัตราผลตอบแทนอยู่ในระดับที่น่าสนใจนะครับหากอัตราดอกเบี้ยกลับมาเป็นขาลงในอนาคต2นะครับกลุ่มหุ้นเทคโนโลยีนะครับที่ราคาหุ้นได้รับผลกระทบจากสภาวะอัตราดอกเบี้ยที่เป็นขาขึ้นในช่วงที่ผ่านมาแต่มีโอกาสกลับมาฟื้นตัวแรงครับเมื่อเข้าสู่วัฏจักรดอกเบี้ยขาลงนะครับโดยกลุ่มหุ้นที่น่าสนใจคือกลุ่มที่มีแนวโน้มรายได้เติบโตอย่างสูงนะครับและสม่ำเสมอตามเทรนด์ของ AI นะครับอย่างเช่นกลุ่ม Semiconductor และก็ Cloud Computing 3นะครับกลุ่มหุ้นเติบโตนะครับซึ่งมีความแข็งแกร่งของกำไรนะครับแม้ว่าจะเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอนาคตนะครับอย่างเช่นกลุ่ม Healthcare ที่มีอัตราการเติบโตตามเมกะเทรนด์ของสังคมผู้สูงอายุนะครับและเป็นกลุ่มผู้ผลิตนวัตกรรมทางการแพทย์นะครับสุดท้ายที่เรามองก็คือกลุ่มหุ้นที่ได้ประโยชน์จากการบริโภคหลังจากเข้าสู่ช่วง Holiday Season นะครับซึ่งแนวโน้มการบริโภคในช่วงวันหยุดสิ้นปีมีโอกาสเติบโตสูงถึง 14% นะครับจากผลสำรวจของเหล่าร้านชั้นนำค้าปลีกนะครับส่วนปัจจัยที่ต้องระมัดระวังหลังจากนี้นะครับคือตัวเลขเงินเฟ้อในเดือนถัดๆไปนะครับหากกลับมาฟื้นตัวนะครับจะส่งผลลบต่อสินทรัพย์เสี่ยงที่ตลาดจะคงอัตราดอกเบี้ยเป็นระยะเวลาที่นานขึ้นและตามมาด้วยความกังวลของเศรษฐกิจถดถอยนะครับโดยให้ติดตามตัวเลขเศรษฐกิจตัวเลขการจ้างงานและอัตราการว่างงานประกอบการลงทุนครับอีกทั้งนะครับยังมีเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์นะครับสงครามการค้าสงครามอิสราเอลนะครับและการเลือกตั้งของแต่ละประเทศในปีหน้านะครับอาทิเช่นตัวอินเดียไต้หวันและสหรัฐครับ
เอาละค่ะเห็นภาพชัดเจนมากนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะเรื่องของการลงทุนนะคะเราก็ต้องจับจังหวะการลงทุนให้ถูกต้องเพราะข้อมูลนี้มีการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะคะและเพื่อเป็นทางเลือกในการลงทุนค่ะ ทางด้านของ LH Bank ออกโปรโมชั่นนะคะสำหรับลูกค้าใหม่ค่ะ ฟรีบัตร Rabbit LHBU Avatar Edition ค่ะ พร้อมเติมเงินในบัตรอีก 200 บาทค่ะ เมื่อเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ Digital BU Max รับดอกเบี้ยสูง 6%ต่อปีสำหรับยอดเงินฝากไม่เกิน 10,000 บาท ฝากขั้นต่ำเพียงแค่ 2,000 บาทค่ะ หรือสมัครและเบิกใช้วงเงินสินเชื่อบุคคล Happy Cash ดอกเบี้ยต่ำเริ่มต้นเพียง 9.99%นาน 5 เดือน วงเงินสูงสุด 1.5 ล้านบาท อนุมัติไวนะคะภายใน 1 วันทำการ ผ่านแอปพลิเคชัน LHBU by LH Bank ที่มาพร้อมกับฟีเจอร์ค่ะที่จะช่วยเติมเต็มความต้องการของลูกค้าแบบสะดวกไม่สะดุด สนุกกว่าที่เคยค่ะ เปิดบัญชีง่าย สะดวก ผ่านแอปพร้อมกับช่องทางการยืนยันตัวตนผ่าน NDID นะคะหรือ Counter Service ที่ร้าน 7-Eleven ทั่วประเทศ หรือที่สถานีรถไฟฟ้า BTS สายสีเขียวทุกสถานี อยู่ที่ไหนก็ทำได้ค่ะ ไม่ต้องไปที่สาขานะคะ ลูกค้าที่สนใจสามารถเปิดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์ดิจิทัล BU Max หรือสมัครสินเชื่อส่วนบุคคล Happy Cash ได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 31 ธันวาคม 2566 หรือจนกว่าจำนวนสิทธิ์จะหมด โดยสามารถรับบัตร Rabbit Collection พิเศษ LHBU ได้ที่สถานี BTS หมอชิดนะคะ สยามอโศก อ่อนนุช ช่องนนทรีและ Rabbit Service Center พญาไทค่ะ พร้อมรับสิทธิพิเศษมากมายเพียงแค่ดาวน์โหลดแอป LHBU ที่ App Store หรือ Play Store ศึกษารายละเอียดนะคะ เงื่อนไขและอัตราดอกเบี้ย และผลิตภัณฑ์ได้ที่ www.lhbank.co.th หรือโทรไปที่ 1327 ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเศรษฐกิจ Insight นะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมค่ะ กด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ แค่นี้คุณผู้ชมก็จะไม่พลาดรายการสดและก็คลิปดีๆอีกมากมายค่ะ